คำเบาในสิเบาดีปันได้ก็ตามแต่ว่าผลบ่เอาไปปฏิบัติกับบด้ประโยชน์นี่คือคำเบาของบริเจ้าเน่ยคนบริห็้คุณค่าก็บได้ประโยชน์อย่างจักมาทาคํซ่อน,น,นดอกไมง้งามคือกันได้แต่บ่มีกินห้อมเนี่ยผู้อื่นก็นบได้ประโยชน์เกาบด้เก็บเอาไปประดับประดาตกแตง่งบได้เก็บไปบูชาพระในบางบ้านกนะินเม่นนะําบ่มีผู้ใดไร้ประโยชน์อย่างจักนัน,นดอกไม้นะ่ะคือกันนะ ในะคงกันข้ามเลยนะคำเบาของพระพุทธาทเจ้าเป็นคำเบาดีหอมหวานนะเป็นคำเบาดีเป็นสัจจะเป็นนมตรวาจาจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อสําหรับคนที่นําไปประพฤติปฏิบัติเท่านั้นนะเปรียบเมือนดอกไม้ดีงามแล้วก็มีกลิ่นหอมพอในะนวันวาอันนี้ที่พระพุทธบาทเจ้าบุญในในทัดไหวนะเนาะเพราะฉะนั้นนะเนาะพวกเราก็ ในช่วงนี้นี่ก็เต็มที่นะ่นกันปรพฤติปฏิบัติบ่อโอรมกันไหลบ่อุบาอาจารย์มันบอกว่าสั้นน้อยนอนน้อยกินน้อยนะลมน้อยสภาเซรี่ยดีเได้ยินนะสภาสภาก็คือมารวมตัวกันเซรีก็แล้วแต่ผู้สศรีวสิว่าสภาเซเลี ผู้ที่มักนอนหลับมักลมกันบข่ขยันเกียจขานนี่เป็นทางแห่งความเสื่อมนนนในสันน้นในช่วงนี้นี่เนี่ยพอเขาเต็มที่นะประพฤปฏิบัติโดยเฉพาะแมน่นให้ะระลึกเพร่พบุทติจ้าอยู่ตลอดเวลานี่ยิย่งเป็นการดีแล้วเพื่อสิด้กาลังใจเนาะเวลาเฮาระลึกถึงุ่ณของพุทติจ้าในความคันมันจะให้ไปเลยเพราะว่าอย่างผู้พุทติจ้านี่เป็นคุนบ่เป็นคนขี้ขาด การทำแลนึงทังนมันนี่ฮะก็จะมันไปน่ำไหยมุสีเราเัิ่งเลยโอ้ยเฮาสิมานอนอยู่สมาขี้การมักง่ายสิโบได้ได้นี่ะพระผู้มีพระเจ้าเป็นเป็นผู้ที่ตำานิความขี้การเพิ่นเป็นผู้ที่ปรารบความเพียรมีความเพียรบอถ้อยกลับเนี่ยกันเพิ่นที่เห็นอย่างนี้ตายด้ามหน้ายางเดียวเนะะจะบ่อย้อยห้อยล่างดิษฐาพระเจ้าเพิ่นได้ก่าไปโอ้ยเฮายังจำเลยุ่ว่าสั่น อย่างในจไดนอยู่ถึงความรู้สึกซ่องยางที่คุณบ่เคยลืมตลอดตอนเบ่นสร้างบรารมีเน,นีะความรู้สึกซ่องยางนั้นคือนึงเนีคือเพื่อนบุอิมบ่เบื่อในการสร้างคุณงามความดีเนี่ยพระเจ้าบุอิมนเนาะเฮ็ดคุณงามความดีโตพ่อโตอแม่่ตครูบาอาจารย์ต่อนักบวชผู้มีศีลอย่างต่างต่างตมัหา,าสน่ตตลอดหอนคนข้อทานเป็นเฮ็ดปัด๊บเนีบ่เวณเลยพราะเขาก็คือกันนะ่ จะสุขึ้นว่าโอ้ยบูชาดอกไม้ใน่บ่ได้บุญเท่าปฏิบัติบูชาและบ่เหตดถ้ามีดอกไม้เขาก็ขวัญเห็ุโบได้เสียหายอย่างมีดอกไม้อยู่ในกํามือให้พุทธรูปเนี่ยห่อใส่หัวนี่ยปะไว้มันก็ได้บุญคือกันเพราะยังเฮามีโอกาสเอาบุญตอนไหเอาตอนนั้นบ่บ่ต้องขึ้นเพราะว่าการปฏิบัตินั้นบางทีเฮากับ่บด้ว่าอาจะมีสติอยู่ตลอดเล2สาว่ีสมงงี่บ่เมนเฮาสิอยู่ในอานาปนสติได้ตลอด มันก็เพื่อเป็นบางกลางบางขาวโดยส่วนใหญ่เราเป็นบคชยูซสมด็อกเนาะคนส่วนใหญ่พ่าะฉะนั้นเะนานะมีโอกาสเฮ็ดบุญเนี่ยนะน้อมระลึกทั้งคุณพระเจ้าได้ตอนใดมันใส่มีอย่างน้อมระลึกได้เฮ็ดอดเนาะยิบเก็บเอาคนค่อยเอานี่ตัวนี้นี่สาคัญเนาะในการเจร,ริญกุศลพระเจ้าในคนบวอิ่มบวเบื่อพวกเขาก็บวควัอิ่มคนเบื่อในบุญนนะที่มีโอกาสเฮ็ดเรเฮ็ดนะ แต่เพื่อนก็บออีกอย่างหนึ่งเพิ่นฮูสึกว่าเพิ่นเพิ่อนอย่างสัมผัสด้คือความเพียรของเพิ่นโบเคยถ่ายลับความเพียรของพระเจ้าจะบ่มีย่อย้อนละถอยยลับเล็กคดจะไปหน้าเลยเลยอันนี้คือสิง่งดีเฮาจะควรจะเห็นจากเพื่อนในสว่างนี้พรนะพุทธเจ้าบบอิ่มบบเบือนในบุญแล้วก็ถ่อยลับพราเฮาก็คือกันนะบบควรจะโบอิ่มนะบบควรจะอิม่ม บางคนจะเบื่อในคุณของพระพุทธเจ้าแลระลึกถึงบางคนจะอิ่มบางคนจะเบื่อในการฟังธรรมให้น้อมระลึกถึงเบุญนกันเลยในช่วงนี้นี่เนาะคุณของพระพุทธเจ้าการปากันฟังต่อไปนะระลึกถึงคุณของเบุนต่อไปตะโคอนุโมทนาบุญนำพร้อมใจของบาอาจารย์ไอจุไอเนนตลอดนอนออกต้นยัดยุ่มไอ้ข้ามเมตซี หมดสูดสุดขมที่พวกขราใดอดหลับอดนอนอดหอนอดหนาวนะมาน้อมระนึกถึงคูณข,ของพระผู้มีพระภาคเหล่านี้ถ้านเะขาบุญส่วนนี้ก็นะจงนะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกขราทุกท่านทุกคนได้นะเป็นผู้ที่ยินดีในธรรมนะหูแจง้งนะในอัดในธรรมโดยง่ายเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกขราได้ทำที่สุดเ่างทุกทำที่สุดเห็นทุก ตามเสด็จพระสมาสัมพุทธเจ้าเข้าสู่นิพพานด้วยกันทุกทานทุกคนเธอ